ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายๆเนาะเมื่อเช้านี้เบลตื่นขึ้นมาตั้งแต่6โมงเช้าเลยทุกคนเบลตื่นขึ้นมาเด็กๆยังไม่ตื่นเลยวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เนาะเพราะว่าตอนเช้าแดด6โมงเช้ายังไม่มีเลยทุกคนเบลก็เลย ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มาขนดินอยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะให้ดินมันสูงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะทุกคนเบลก็ทำไปมันก็สูงแล้วนะแล้วทีเนี้ย พอเบลไปส่งของกลับมาใช่ไหมเบลก็เลยให้ลูกกินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาเล่นดูที่การ์ตูนอยู่ในบ้านนั่นแหละเบลก็เลยออกมาที่จะมาทำเพิ่มเติมนะคะวันนี้เบลจะทำแปลงที่มันเป็น ดอกคุณนายตื่นสายเบลไว้ข้างๆตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำให้มันเป็นพักเหมือนบันไดอะทุกคนมันจะได้ไม่ลื่นไงเวลาที่แบบว่าลูกค้าเดินอะไรเงี้ยมันลื่นนะถ้ามันเป็นเนินอะมันลื่นเนาะเราก็ลืมคิดข้อนี้ไปเหมือนกันและทีเนี้ยเบลก็เลยมาจัดใหม่ทั้งป้าทั้งพี่เตยมาดูด้วยอะไรด้วยเบลก็ดูมุมดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เรียบร้อยโอเคแล้วก็เลยลองเอาอิฐสีแดงอะมาคั่นไว้ตรงนี้ดูสักหน่อยว่ามันจะโอเคไหมนะคะแต่ว่าอิฐมันก็ถ้าเดินเหยียบไปเหยียบมายังไงมันก็แตกอยู่ดีนะทุกคนเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรเบลก็ว่ามันก็แตกอยู่ดีเนาะแต่ก็ลองใส่ดูนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ดินมันไหลลงมาเนาะเบลก็เลยเอามาใส่คั่นไว้แบบนี้นะคะเบลลองยืนดูแล้วนะทุกคนมันก็สูงด้วยนะคะเบลจะเอาหินมาเทใส่อีกเนาะเป็นหิน3สีที่มีอยู่ข้างในบ้านเรานั่นแหละเบลก็เลยจะเอามาเทใส่ด้วยแล้วก็จะทำให้มันเป็นพักบันไดด้วยแต่หินมันมีน้อยเบลก็จะ สั่งให้เขามาลงอีกสักคิวเพื่อที่จะเกลี่ยให้มันเป็นทางเดินเข้ามาเวลาที่ฝนตกมันจะได้ไม่แฉะนะคะนั่นแหละเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเบลเกลี่ยดินทั้งหมดจนครบแล้วนะทุกคนเอาใส่ตรงรถไถที่มันเข้าไปไม่ได้ตรงมุมตรงขอบตรงสุดเขตบ้านเราเบลก็เกลี่ยให้มันดูสวยงามแล้วนะคะมันก็มีพื้นที่โล่งมากด้วยนะคะแต่ถ้าฝนตกมาไม่แน่ใจว่าหญ้ามันจะขึ้นไหมแต่ว่าเบลจะปลูกดอกไม้ทุกคนจะปลูกดอกไม้ไว้ด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนี่แหละเพราะ ข้างๆแปลงที่ว่ามันเป็นดอกคุณนายตื่นสายเบลจะเอาไม้หินอ่อนมาตั้งนะคะแล้วก็จะเอาร่มมากางเนาะร่มเนี่ยเราเก็บได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าแม้แต่ฝนตกมันก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันก็กันฝนกันอะไรได้ไม่ต้องขนอะไรมากมายนะคะแต่เราก็ ตกเย็นอย่างเงี้ยเวลาเราปิดร้านเราก็เก็บร่มเข้าไปทุกครั้งเดี๋ยวมันจะหายนะคะทุกคนแต่ม้าหินอ่อนนะเบลคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกเราก็ตั้งไว้อยู่ตรงนี้เนาะที่บ้านพี่เตยก็ตั้งม้าหินอ่อนไว้ข้างนอกเหมือนกันก็ไม่หายสักทีนะทุกคนแต่ไม่แน่ใจของเราเหมือนกันนะว่าจะหายหรือเปล่านะ แล้วก็เอาลองเอามาตั้งแบบให้ลูกค้านั่งด้วยนะคะเบลก็มีร่มอยู่2อันมีสีขาวกับสีน้ำเงินที่พี่ FC สั่งมาให้เป็นสีน้ำเงินนะคะของที่เบลซื้อมาเป็นสีขาวเนาะนั่นแหละเบลก็ว่าอยากจะเอามากางไว้ตรงนี้แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะทุกคนมีที่นั่งมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ลูกค้านั่งมันจะได้ไม่ร้อนนะคะเราก็จะจัดมุมให้มันสวยงามทั้งหน้าบ้านของเราเนี่ยใส่หินเข้าไปแบบนี้มันก็จะไม่ลื่นแล้วนะคะทุกคนเนี่ยเวลาฝนตกมามันก็จะยึดเข้ากับหินกับดินอ่ะมันจะยึดเข้าหากันเหมือนถนนทางเข้าบ้านเบลตอนแรกเละตุ้มเป๊ะเห็นไหมเบลได้เอาพี่อดินอ่ะขึ้นหลังแล้วก็ไปส่งขึ้นรถตู้เนาะตอนนั้นน่ะทุกคนจำได้ไหมที่ว่าฝนตกหนักๆอ่ะนั่นแหละ พอเราเอาหิน3สีมาเทข้างหน้าบ้านแล้วเบลเกลี่ยดินให้อย่างดีน่ะมันก็ยึดเข้ากับด้วยกันแล้วมันไม่เละอีกเลยเวลาที่ฝนตกมาน้ำมันก็ไหลออกไปข้างนอกตรงไปถนนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หินพวกดินอะไรมันก็ไม่ยุบลงเลยทุกคนเพราะหินอันนี้แหละหินอันใหญ่เนี่ยมันล็อกไว้แต่ว่าถ้ามันเป็นหินคลุกนะทุกคนมันไหลไปกับน้ำไม่รู้ทำไมเหมือนกันเบลก็ว่าซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งก็เสียดายเงินเนาะเพราะว่ามันไม่ยึดเข้ากับดินเลยมันไหลไปกับน้ำแล้วเบลก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็เลยเอาเฉพาะหิน3สีนี่แหละเอามาใส่หน้าบ้านเราดีกว่านะคะนี่เราก็ทำไปเลยแบบนี้นะคะให้มันเป็นชั้นๆไปมันจะได้ไม่ลื่นเนาะเบลก็เกลี่ยจนเสร็จแล้วทุกคนวันนี้ฝนลมฝนมาเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าฝนไม่ตกมีแต่ลมฟ้าร้องอย่างเดียวนะคะพอฝนหยุดตกเบลก็เลยขับรถไปที่บ้านพี่เตยเพื่อที่จะไปเอาโต๊ะที่เบลสั่งมาน่ะเขามาส่งแล้วนะคะอันนี้เป็นโต๊ะพับอเนกประสงค์นะคะทุกคนเป็นเมทัลชีตนะคะเป็นสีเงินสีเดียวกันกับสีร้านเบลเลยนะคะนี่เราจะเอาไปตั้งข้างในเนาะโต๊ะที่ว่าเบลทำไว้ตอนแรกที่เอาไม้มาจากหลังบ้านนะใช่ไหมทุกคน แล้วทุกคนบอกว่ามันสูงไปมันอะไรเงี้ยคือเราอยู่ข้างในอ่ะตัวเบลเป็นคนสูงเนาะตอนแรกในใจเบลว่าจะเอามาตั้งตู้ลูกชิ้นก็พอแล้วเคาน์เตอร์เราก็วางขนมไปใช่ไหมแต่พอเราเอามาตั้งแล้ววันนั้นลองกับพี่เตยกับป้ามันดูไม่ balance เลยทุกคนป้าเบลก็เลยบอกว่าเอาไปตั้งไว้ข้างบนแล้วก็เอาเชือกรัด ตู้ไว้ก็พอนะคะไม่ให้มันหล่นอย่างเงี้ยแล้วเราก็โกยดินขึ้นมาเหมือนทำให้มันเป็นขั้นบันไดแล้วเวลาลูกค้าเปิดปิดอ่ะมันก็จะได้ง่ายเบลลองเรียกน้องๆที่ว่าเขามาซื้อกับเบลบ่อยๆนั่นแหละเขาอยู่บ้านตรงข้ามเบลใช่ไหมเบลก็เลยเรียกน้องเขาน่ะมาลองยืนดูให้พี่ดูหน่อยแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยให้ดูหน่อยมันก็โอเคนะทุกคนก็เปิดได้ไม่ได้แบบว่ายื้ออะไรมากมายแต่ถ้าเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องอุ้มแต่ถ้าเป็นแบบวัยรุ่นแบบอายุ10ขวบ9ขวบอย่างเงี้ยก็ถือว่า มันก็เปิดได้นะทุกคนก็หยิบก็จับอะไรได้สะดวกสบาย แต่เบลอ่ะก็จะวางแค่ตู้ลูกชิ้นก็คือตู้โชว์แล้วก็เขาจะเป็นเหมือนแกลลอนน้ำอะทุกคนมันจะใส่น้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบของเรามันจะทุกคนเคยเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนแกลลอนน้ำอะที่มีที่เปิดปิดเหมือนก๊อกนั่นแหละเราก็โชว์แค่ตรงนั้นแล้วก็ขนมแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นพวกพิซซ่าหรือว่าขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยเบลก็จะปิ้งอยู่ข้างในโต๊ะมันก็จะไม่สูงมากโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ที่แข็งแรงใช่ไหมล่ะที่เราจะซื้อเอามาตั้งนั่นแหละแล้วก็จะทำป้ายมันจะเป็นป้ายแบบว่าให้รู้ว่าเรามีเมนูอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยป้ายทรงญี่ปุ่นเอาไปตั้งตรงริมถนนเพื่อจะให้คนรู้ว่าเราขายอันนี้นะอะไรแบบนี้นะทุกคนเบลคิดว่าถ้าเราอร่อยหรือเราแบบสมเหตุสมผลมันอร่อยเขาถูกใจยังไงเขาก็กลับมาอยู่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนแถวบ้านเบลมันก็อย่างที่เล่าให้ฟังมันก็ไม่ได้คนเยอะขนาดนั้นนะคะมันก็จะมีแค่เด็กๆอะไรอย่างนี้หรือวัยรุ่นปะปายมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่ถามว่าเราพออยู่พอกินไหมในครอบครัวเงี้ยคือถ้าเราไม่มากมายกับชีวิตอ่ะมันก็เป็นเงินหมุนในครอบครัวเหมือนที่เบลว่าแหละถ้าเราได้เยอะๆเนี่ยถ้าขยันเก็บมันก็ได้ถ้าเราไม่สำมะเลเทเมาไม่ช้อปปิ้งไม่ CF เราขยันเก็บมันก็ได้ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ได้นะพี่เตยก็เนี่ยแหละมีแต่ร้านก็ส่งลูกเรียนทั้ง3คนมันก็โอเคนะเบลว่าดูแลทั้งครอบครัวแต่ถ้าเราไม่คิดแบบว่าทำไมเราไม่มีมากกว่านี้คือถ้ามีมากกว่านี้มันต้องออกไปข้างนอกนู่นไปอยู่ที่แบบคนหมู่มากอย่างในกรุงเทพในตัวอำเภออย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเราก็ต้องคิดด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นที่ไม่ได้มีบ้านอยู่ในเมืองเราต้องไปเช่าที่ค่าที่อีกอันนี้ไม่ได้จ่ายค่าที่อยู่ในบ้านของเราเองลุ้นว่าลูกค้าจะมาไหมอะไรแบบนี้ก็ลุ้นไปในแต่ละวันมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละการทำแบบนี้ทุกคนแต่เราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้มีแค่งานเดียวนะคะทุกคน เบลก็ทำหลายอย่างนะเบลวันหนึ่งเบลทำ 3-4 อย่างด้วยนะคะ อาจจะมีอย่างอื่นมาเพิ่มด้วยก็มีนะทุกคนถ้าเรามีเวลาว่างนะคะอันนี้ก็คือเบลเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆว่าการใช้ชีวิตเนี่ยแถวบ้านนอกมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันไม่ได้มากมายไปกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่แล้วก็เราคิดแล้วว่ามันประมาณนี้แหละแต่ถือว่าเราได้ทำหลายๆอย่างมันก็สนุกไปอีกแบบถึงมันจะเหนื่อยนอนพักมันก็หายเราได้ทำเนี่ยก็สุขใจไปอีกแบบนะทุกคนดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยนะคะอันนี้ก็คือตอนตกเย็นแล้วนะทุกคนเบลนั่งประกอบโต๊ะตั้งแต่ยังไม่มืดจนมืดเลยทุกคนโอ้ยเหนื่อยมากๆเลยวันนี้ก็เลยแบบว่ามาขนย้ายที่ว่าเราทำไว้รอบแรกนะออกดูก่อนแล้วเราก็จะเอาโต๊ะเข้ามาตั้งว่ามันจะตั้งได้ไหม มันจะโอเคไหมจะตั้งแบบไหนจะจัดมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ลองอันนี้เป็นโต๊ะที่ว่าเบลจะเอามาตั้งตู้ที่มันเป็นเตาอบนะคะ มันก็จะมีเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะอันนี้แหละที่เขาให้ประกอบเองทุกคนค่ะ ก็ถือว่าดีนะเป็นแบบสแตนเลสนะคะทุกคนแล้วก็มันก็ไม่แบบว่าหนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปก็สมราคาเขาแหละอันนี้ก็เป็นโต๊ะใหญ่นะคะก็ถือว่า แน่นหนาดีแข็งแรงดีนะทุกคนเบลก็จะเอามาตั้งลองดูมุมนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนั่งยืนไปยืนมาคิดไปคิดมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนแบบนี้เหมือนไหมแบบนี้ไม่เหมือนไม่ดีไม่เลิศ <laughs> แล้วก็หันมาหันไปหันมาจัดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเนี่ยแบบนี้ทุกคนว่ายังไงมันเป็นยังไงแปลว่ามันก็สวยอยู่แต่ว่าคือเราอยู่ข้างนอกอ่ะเราจะต้องได้ยื้อสักนิดหนึ่งนะเวลาที่แบบว่าลูกค้าเอาเงินจากลูกค้าเงี้ยเพราะว่าโต๊ะตัวข้างหน้าเนี่ยมันสูงแล้วลองเอาซิงค์ล้างจานเข้ามาไว้แน่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้สีสันมัน match กันมัน balance กันเนาะทุกคนมันเลยดูแบบ มันดูแบบสะอาดสะอ้านตานะ <laughs> แบบว่าแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ทำครัวยังไม่ได้อะไรมันก็ยังดูใหม่ๆมันก็ทุกอย่างมันก็สวยไปหมดแหละแต่ว่าถ้านานไปอาจจะมีแบบว่า สีมันสึกหรอบ้างอะไรเงี้ยเราก็ตกแต่งใส่ดอกมงดอกไม้มีชงมีชั้นอะไรสวยๆ เราก็ว่ากันไปนะคะการตกแต่งร้านแล้วแต่คนชอบเนาะว่า เราชอบแบบไหนเราทำยังไงอย่างเงี้ยข้างนอกนี่ก็คือโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วก็แค่เหลือแค่หินสั่งหินมาใส่เทใส่ด้านหน้าแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ทาสีปลูกดอกไม้อะไรของเราก็ว่ากันไปแต่ร้านเนี่ยเบลคิดว่าก็วันจันทร์หรือวันอังคารก็น่าจะได้เปิดแล้วแหละเพราะว่าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เริ่มมาแล้วเพราะสิ่งของตู้อะไรลูกชิ้นอะไรเงี้ยเราก็มีหมดแล้วนะคะทุกคนเบลก็ลองดูว่ามันแบบนี้มันจะสวยไหมถ้าเราเอาซิงค์ล้างจานเข้ามาไว้ข้างในนะคะว่ามันจะยังไงแล้วเบลก็จะต่อน้ำเข้ามาจะให้เขามาทำท่อน้ำประปาให้นะคะอันนี้ก็จะต่อท่อเข้ามาท่อ PVC เราก็ซื้อมาแล้วพวกข้อต่อพวกอะไรเงี้ยเบลก็ซื้อมาหมดแล้วนะคะเหลือแต่ว่าเราจะเดินทางท่อ PVC เนี่ยให้มันมาทางไหนอันนั้นทำเองได้ไม่ยากเพราะมันก็ไม่ได้หนักมากนะทุกคนท่อ PVC ก็เคยทำแล้วตอนที่ว่าเราต่อแทงน้ำนั่นแหละเบลก็ได้ความรู้มาจากพี่เขยเยอะมากๆเนาะทุกคนแกก็สอนเบลว่าอันนี้ทำแบบนี้อันนี้คือลดข้อต่อเพิ่มข้อต่ออะไรเงี้ยคือเขาก็สอนเราหมดแล้วเบลก็จำได้อยู่นะทุกคนว่ามันทำยังไงเบลจัดร้านเสร็จแล้วนะทุกคนแต่ว่าเบลก็ยืนพิจารณาอยู่ว่าโต๊ะอันเนี้ยมันความกว้างมันกว้างไปนะทุกคนถ้ามันแคบลงมาเหมือนอีกอันนึงอ่ะมันจะพอดีมากเลยนะมันจะ balance กันมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็กว้างเกินแล้วแบบเวลาที่เรา หยิบของหยิบอะไรให้ลูกค้าเนี่ยมันขวางทางอีกอย่างหนึ่งนะนี่แหละจากที่เบลคิดแล้วเบลก็ยืนพิจารณาอยู่ว่า มันจะเป็นยังไงทุกคนนี่นั่งพักสักก่อนนั่งคิดสมาธิในจักหน่อยก่อนถ่ายรูปในจักบึดหนึ่งนะคะเอาแบบนี้ดีไหมหรือว่าเราจะจัดใหม่ ก็คิดอยู่นะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงแต่ไอเนี้ยมันรู้สึกว่ามันกว้างเกินไปเนาะแบบมันต้องยื้อมันต้องอะไรตัวเราเองนี่แหละเราทำงานอยู่เนี่ยถ้าเรายื้อมากๆเดี๋ยวเราก็จะปวดหลังไงแต่ว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้างว่าเราจะทำยังไงทุกคนจำที่เบลเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเบลจะเอาเตาแก๊สมาตั้งข้างนอกตรงนี้นั่นแหละแล้วแบบว่าเราก็ยื่นมือออกมาเพื่อที่จะทอดลูกชิ้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะเบลก็จะลองขนอิฐมาวางไว้ดูก่อนว่ามันจะได้ไหมเพราะว่าเราก็มีอิฐอยู่แล้วนะทุกคนตอนแรกว่าจะก่ออิฐขึ้นแล้วแบบว่าให้มันเป็นทำเป็นที่ตั้งเลยไหม แบบเนี้ยมันก็จะโอเคหรือเปล่าก็แต่ว่าเอาอิฐมาลองวางไว้ก่อนนะคะว่ามันจะได้ไหมมันจะ smooth ไหมเราจะทำได้หรือเปล่านะพอเบลขนอิฐมาวางไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหมในหัวเบลเนี่ยคิดว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาปีนกำแพงแล้วมันมีบันไดให้เขาแบบ ยืนข้ามเข้ามาเลยตรงที่ว่าเราก่ออิฐเข้าไปนี่ก็จะวุ่นวายอีกนะเบลว่า <laughs> แต่พูดถึงว่ากำแพงแค่นี้ยังไงมันก็ปีนขึ้นมาได้อยู่ดีถ้าเขาจะปีนเข้ามาใช่ไหมแต่เราก็ต้องล็อกห้องของเราให้มันแน่นหนาติดกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแหละแต่เพื่อความปลอดภัยเนาะแต่เบลก็เลยอยากลองดูว่าถ้าเราขนอิฐมาตั้งตรงนี้แล้วแล้วเอาเตาแก๊สมาวางเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยพอเบลขน อิฐอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเบลก็จัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเอาเตาแก๊สมาตั้งลองดูแล้วเราก็ลืมนึกคิดไปเลยทุกคนว่าเราจะวาง พวกตะแกรงแล้วก็ลูกชิ้นทอดเนี่ยไว้ตรงไหน แล้วมันจะยกเข้ามาน้ำมันมันก็จะย้อยลงใส่ร้านเราอยู่ดีเบลจัดตรงนี้เสร็จแล้วเบลก็เลยโทรไปหาเพื่อนนะคะว่าให้เขาช่วยดูหน่อยว่ามันยังไงวะมันดูแปลกๆมันอันนี้ไหมมันโอเคไหมเพื่อนก็เลยบอกเบลนี่แหละถ้าสมมุติอย่างเงี้ยเบลจะเอาตะแกรงไปวางไว้ตรงไหนถ้าไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นเข้าไปในร้านยังไงเราก็ต้องยกลูกชิ้นเข้าไปในร้านอยู่ดีมันจะยื้อเกินไปไหมแล้วแบบว่ามันจะ เพราะว่าถึงอันที่เบลทำน่ะมันความผิดอยู่ที่เบลตอนแรกที่เบลพูดใช่ไหมก็คือมันสูงนั่นแหละมันเราก็จะทำอะไรได้ยากถ้าสมมติว่าเราเอาเตาแก๊สไว้ข้างนอกนั่นแหละทุกคนมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากแล้วคราวนี้ก็เลยพูดกันไปพูดกันมากับเพื่อนเนาะก็แบบว่าถ้าเราลองจัดมุมนี้อย่างนี้ดีไหมก็เลยจัดใหม่ทุกคนค่ะก็ยกทุกอย่างออกมาหมดเหมือนเดิมแล้วก็หมุนให้มันไปเข้ามุมอื่นนะคะจัดออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเอาเตาแก๊สไว้ตรงนี้แต่ว่าเราก็เอาอิฐมารองสักก้อน2ก้อนนะคะเพื่อที่จะให้เตาแก๊สมันสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะเราเปิดหน้าต่างยังไงไอ ไอน้ำมันมันก็ออกไปข้างนอกอยู่แล้ว เพราะเตาปิ้งเราก็เอาไว้ข้างใน เตาปิ้งมันก็ร้อนเหมือนกันนะทุกคน มันก็ร้อนเหมือนกัน อันนี้มันก็ร้อนเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ทำอยู่ตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก เราก็เปิดหน้าต่างหาพัดลมมาระบายเอาเนาะ แต่ว่าเบลรอโต๊ะอีกอันนึงจากพี่ FC เพราะว่าพี่ FC ทักมาบอกเบลแล้วว่าพี่สั่งโต๊ะมาให้อีกอันนึง เดี๋ยวเบลก็จะรอโต๊ะของพี่เขาว่า มันจะเป็นรูปแบบไหนเนาะ เพราะมันจะเอามาวางไว้ตรงไหนนั่นแหละ เบลก็เลยรอโต๊ะอีกอันนึง ถ้าโต๊ะอีกอันนึงมาเราค่อยมาจัดอีกรอบนึงเนาะ แต่ว่าเบลคิดว่าไอ้โต๊ะสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยยาวๆเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้แหละดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องยื้อไปหาลูกค้า แล้วแบบเราเปิดปิดอันนู้นอันนี้ได้ง่ายเนาะ เราก็อี้มายืนก็ได้ถ้าสมมุติว่าตู้ลูกชิ้นมันสูงเกินสำหรับเบลนะ แต่ข้างนอกมันไม่สูงแล้ว แต่ข้างในน่ะมันสูง สูงโพดนะทุกคนค่ะ สูงเกินเฮ็ดอีหยังกับสูงสูง <laughs> ขนดินเสร็จเรียบร้อยเบลก็เข้ามาในบ้านเนาะเพื่อที่จะหลบฝนหลบลมอะไรเงี้ย พอลมมันหยุดมันอะไรเบลก็ประกอบโต๊ะอะไรเรียบร้อยหาข้าวหาอะไรให้ลูกกิน พาลูกไปอาบน้ำก็มาประกอบโต๊ะใหม่ พอประกอบเสร็จปุ๊บก็ลองมาจัดดูจัดไปจัดมา ก็ประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยที่เบลยืนอยู่เนี่ยมันก็เดึกแล้วเนาะเบลก็เลยว่าเออพอแค่นี้ก่อนเอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราพาลูกไปนอนดีกว่า เพราะเด็กๆก็รอนานแล้วนะคะ เบลให้ลูกเล่นรออยู่ในนี้นี่แหละเขาก็พากันเล่นระบายสีแล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะทุกคนของขวัญที่เบลให้พี่อดินตอนที่ว่าพี่อดินสอบได้ดีเนาะเบลให้พี่อดินเลือกว่าเขาจะเอาอันไหนเขาก็เลยเลือกมาเป็นเต็นท์อันนี้แหละทุกคนแล้วก็บอกว่าเอาให้อนาอันนึงด้วยได้ไหมเขาบอกอย่างนี้พี่อดินนะเบลก็เลยบอกว่าได้เอาคนละอันก็ได้นะคะ ก็เลยจัดมาเลยมันเป็นเต็นท์สำหรับเด็กเล่นนี่แหละทุกคนนี่ แต่ว่าถ้านั่งหน้าร้อนไม่เปิดพัดลมนี่ฮ้อนมากเลยทุกคน <laughs> แต่เขาก็ชอบกันนะ พอได้มาก็พากันมุดอยู่คนละหลังแล้วก็เล่นกันอยู่ในนั้น เอาสมุดระบายสีเข้าไปนั่งอยู่ข้างในเนาะมันก็คงจะเป็นความสุขของเด็กๆแหละตอนแรกเบลว่าเบลจะซื้อทีวีให้พี่อดินใช่ไหม แต่ว่า PFC ให้มาเป็นของขวัญวันเกิดเบลก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่เข้ามา อวยพรวันเกิดทั้งในคอมเมนต์ทั้งหลังบ้านทั้งในข้อความเบลก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เบลเองก็ไม่มีอะไรตอบแทนพี่ๆพรใดที่ทุกคนส่งมาให้เบลขอให้ทุกคนได้รับด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตสงบสุขแล้วก็เจริญมีสุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ตัวเบลเองก็นี่แหละทุกคนใช้ชีวิตอยู่ทุกวันง่ายๆสบายๆเลี้ยงลูกของเราให้เติบโต แล้วก็ให้เขามีชีวิตที่ดีก็แค่นี้ก็สุขใจแล้วเนาะทุกคนก่อนที่เบลจะไปอาบน้ำเบลก็ มากวาดบ้านซะก่อนนะคะ กวาดบ้านกวาดอีหยังเก็บของให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน เพราะว่าตื่นเช้าเรามาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกวาดบ้านมันเสียเวลาทุกคนค่ะ ก็เลยกวาดบ้านไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเข้านอนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เบลเองก็เมื่อยสุดๆเลยค่ะ ไม่ได้ขนดินนานแล้วพอขนอีกทีนึงเหงื่อเบลแตกมาก แล้วเบลเอาผ้ามาคลุมหัวด้วยไม่งั้นเราเช็ดเหงื่อจนหน้าแดงอ่ะ แต่ว่าพอเบลเอาผ้ามาปิดหน้าเอาเสื้อมาคลุมหัวปิดหน้าไว้ใส่หมวก เหงื่อมันก็จะไหลไปตามผ้าแล้วมันก็จะไม่แบบว่าต้องเช็ดเหงื่อตลอดเวลาแล้วมันจะทำงานได้ง่ายมากทุกคน นี่แหละเบลก็จัดบ้านจัดอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะพัดลมมาเปิดให้ลูก รู้สึกว่าบ้านก็น่าอยู่แล้วก็โปร่งโล่งสบายดีเนาะทุกคนในบ้านหลังเนี้ยในห้องเนี้ยค่อนข้างเย็นนะคะ ทุกคนแต่ถ้ามันร้อนมากๆอย่างเงี้ยมันก็ร้อนเหมือนกัน แต่ถ้าตกมาเย็นเย็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น เปิดพัดลมเฉยๆก็อยู่ได้แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เบลก็ให้ทุกคนมาดูแผลพี่อดินเนาะก็เริ่มแห้งแล้วแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงมือตรงอะไรก็แห้งเริ่มแห้งไปหมดแล้ว แล้วก็ตกสะเก็ดแล้ว พี่อดินก็หายแล้ว ส่วนน้องอนายังไม่มีตุ่มมีอะไรนะทุกคนก็เฝ้าระวัง ถ้าพี่อดินแผลตกสะเก็ดแบบมันหายมันเกลี้ยงๆหน่อยเดี๋ยวเบลก็จะให้ไปเรียนซัมเมอร์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ น้องอนาก็ได้อุ้ยพุ่นนะมีบ้านเล็กบ้านน้อยมีตุ๊กตอกตุ๊กตาทุกคนค่ะโดนใจเขาไปซะใหญ่เลย ไม่ออกมาจากบ้านเลยทุกคนอยู่ในบ้านเนี้ยตั้งนานเล่นอยู่เพราะปะนั่น ไปหาอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเจอกันใหม่บายบาย สวัสดีค่ะ